มีอะไรเกิดขึ้นไหมย้ายตัวอะไรมาพี่ดู
ไม่
โอเคทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวเบ็ด เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะเพราะว่าเราเพิ่งได้ของครบก็คือเจ้านี้กระดูกที่เราทำลงไปคลิปที่แล้ว ก็กระดูกมีสองอันแล้วก็เขี้ยวใช่ไหมเขี้ยวหนึ่งอันแล้วก็นี่ที่เราไม่มีคือเจ้าตัวนี้ลูน่านะก็ เราจะเอาให้ดูกันว่าเราได้จากไหนนะทุกคนเพราะว่าวันเนี้ยเราไปดำหาหีบสมบัติมาเยอะมากเลยดูจากการแต่งตัวของเราก็น่าจะเข้าใจนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปลองทำกันดีกว่าว่าเบ็ด เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบมันจะตึงสักแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวขอเลื่อนจอนี่ก่อน จอโปรแกรม โอ บี เอส โอเคว่าทุกคนกลับเข้าสู่จอแล้วโหแหลกมากเลยทุกคนเราจะอยู่ข้างบนนี้ไปเลยกันเนาะ เจ้าเบ็ดด้วยเวลามันตีครับแล้วมันจะเป็นไง โอเคทุกคนดูนี่ มันจะใช้ในส่วนของเจ้าเนี่ยเห็นไหมฟันสองอันมันเพิ่งอัปเดตมาวันนี้นะเพราะว่าถ้ามันไม่อัปเดตคือหาไม่ได้เลยนะทุกคน ว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ผมเพิ่งได้วันนี้เอง ก็ดูจากเออหนังสือสมุดของเราได้นะทุกคน ว่ามันเพิ่งได้มาวันนี้ อ่าเออมันอยู่หน้าอเลื่อนมาหานี่มันพิมพ์ตรงนี้ได้ทุกคนนี่ ไหม นี่มันเพิ่งมาวันนี้เลยดูวันที่วันที่สามวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะ ไหมเพิ่งเข้ามาเขาเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่โอเคเดี๋ยวครับเลย กดครับไปเลยแล้วก็ต้องมีตังค์ฉ่ำแสนด้วยนะสามแสนเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ ลำบากตรงนี้แหละเก็บเวล ไอ้ทุกคนโคตรเท่เลยทุกคนนี่ได้มาแล้ว เบ็ดอันสุดท้ายนะแต่เรายังปลดล็อกเบ็ดไม่ครบทุกอันเลยนะทุกคน โอเคนี่หูเบ็ดเท่มากทุกคน โอ้ย เบ็ดเท่แบบเท่สุดๆเลยแต่เอา นี่ออกก่อนพวก อุปกรณ์ตามตัวเรา เอ๊ะไม่ใช่เรดาร์ฟิตดิ มันออก เอา super fish ออก super fish ไปทุกคนดูเนี่ย เฮ้ย แบบ โคตรเจ๋งอะโคตรเท่เอาอย่างเงี้ยโคตรเท่เลยนะ ทดสอบดิ มาทุกคน แบบมันสวยนะ คนดู สวยมากๆเลย แล้วเหมาะกับน้องปลาน้อยด้วย เฮ้ย โคตรตึง นะเดี๋ยวมาลองใช้เบ็ดกันดีกว่าว่าเป็นยังไง มา ว่าเบ็ดมันดีมากเลยเออเดี๋ยวอ่านความสามารถเบ็ดก่อน นี่ บอกว่า speed ของมันอยู่ที่ เออสี่สิบห้าเลยนะแล้วก็ lucky อุ้ยร้อยยี่สิบห้าทุกคน control ศูนย์จุดสอง อุ้ยกว้างกันเนี่ยแล้วก็มีเออการดีดด้วยแล้วก็ infinity นะทุกคนเฮ้ยอันนี้เบ็ดดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ย คง เอาดีแล้วความสามารถเขาบอกเลย after perfect คือถ้าเราตกติด perfect ห้าครั้ง มันจะ trigger special mode ก็คือจะมีเม็ก คือเจ้าปลาฉลามเนี่ยกระโดดขึ้นมา จาก deep เลยนะเขาบอกว่าความสูงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ยสักอย่าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ big size เหรอมิกาด สักอย่างโอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน นะมันน่าจะกระโดดขึ้นมาหรือเปล่า หกหลังจาก after ห้าครั้งก็คือต้องเป็นครั้งที่หกหรือเปล่า แต่ต้องให้ได้ perfect นะ เข้าใจไหม perfect ก็คือการเลี้ยงหลอดปลาเว้ย นะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงปลาให้เนี่ยให้อยู่ในหลอดขาวตลอดเวลานะเพื่อถึงจะติด perfect ถ่ายรูปไว้ก่อน อันนี้ติดหนึ่ง perfect แล้วปึ๊บ โอเค ไป ปึ๊บแต่มัน รอบปลาค่อนข้างดีนะเออ แล้วน้ำหนักมันดีด้วย พี่ว่าเอาเป็นชั้นอะไรดีทุกคนอาร์ตี้ดีไหมได้แบบรอบปลาไวๆ ไปเลย อาสองทีแล้วแล้วตอนเนี้ยเห็นไหมทุกคนมันได้ magic ได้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 เยอะแล้วทุกคนนะมันคือได้ใช่ไหมทุกคนบางคนก็เรียกเป็นได้โรคนะ นะได้ง่ายกว่าเดิมแล้ว นะมีโอกาสได้ตอนที่เราตกปลาด้วย โอเคนี่ก็เป็นครั้งที่สามใช่ไหม ตกไปเรื่อยๆใจเย็นนะทุกคน เรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ว่ามันจะอลังการงานสร้างแค่ไหน หลังจาก perfect ห้าครั้งไม่รู้ว่าต้องติดต่อกันไหมด้วย แต่บอกเลยว่าคูเบ็ดเด็ดดีเลยนะ เออเบ็ดที่แบบ เอาบอกเลยว่าโกง โกงเลยทุกคน ที่บอกเลยเป็นเบ็ดที่ โกงนะตอนนี้เลย นะ เฮ้ยต้อง perfect หรือเปล่า นะ โอเคอันนี้เราก็ตกไปกี่ครั้งแล้วพี่ก็จำไม่ได้ไม่ได้นับ ไปมาเดี๋ยวมาดูกัน น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเปล่า ที่หกเปล่า ไปเดี๋ยวมาดู นะ โอ้ต้องติด perfect หลังจาก perfect ห้าครั้ง มาดูกันจะเป็นไง ปึ๊บ โอ้ยวัวนี่ไงวัว โอ้แล้วมันเหมือนมันคาบอะไรมาให้เราด้วยหนึ่งตัวนะ เหมือนมันคาบปลามาให้เราด้วยหนึ่งตัวนะเหมือนเออ สุ่ม เหมือนสุ่มปลาอารมณ์แบบเออคล้ายเบ็ดเนี่ยเลยทุกคน นะเอาจริงๆมันก็คือ เออเขาเรียกว่าเบ็ดหัวหน้านะเบ็ด นี่เป็นเบ็ดแบบ คืออันเก่าเราใช้เป็นตัวนี้ใช่ไหมทุกคนอันเนี้ยอันเนี้ย I Rod of the Deep Deep นี่เป็นตกสามครั้งใช่ไหมสามครั้งมันก็จะ สุ่มปลาให้แต่เนี่ยต้อง perfect ห้าครั้งนะ ก็อารมณ์แบบ เออน้ำหนักมันเยอะกว่าไง เพราะว่าตอนเนี้ยอันเบ็ดเนี้ยน้ำหนักแค่สามหมื่นใช่ไหมก็ไม่สามารถตกเมกาโลดอนได้แล้ว ตอนเนี้ยต้องถ้าอยากตกเมกาโลดอนคือต้องใช้เบ็ดพวกตระกูลน้ำหนักห้าหมื่นขึ้นแล้วก็เบ็ด infinity เท่านั้นนะทุกคน เฮ้ยตัวเบ็ดเท่มากทุกคน นะเท่ชอบชอบเลยทุกคน เบ็ดเท่มากเลย เดี๋ยวเราลองไปใช้ เบ็ดบ้างดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วกันเนาะ โอ้ย ได้กระดูก อ่าสุดยอดเลยทำไมพี่เมเปิล เมเปิลหนูเก่งไหมหนูได้กระดูกด้วยอ่ะ
เออเก่งมากค่ะ
โอ้พี่เปิ้ลหนูได้อีกแล้วกระดูกกระดูก พี่เปิ้ลเคยเห็นความสามารถเบ็ดอันนี้หรือยัง
ยัง
เดี๋ยวพี่เมเปิลดูนะเนี่ยหนูน่าจะแต่พี่เมเปิลสังเกต
โอเค
ตาน้ำดีๆนะ อันนี้เป็นเบ็ดเลเวลต่ำเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบเลย มาดูกันว่ามันจะเป็นจังไหน
โอเค
อ๊บอ๊บอ๊บ ดูสิว่ามันจะเอฟเฟกต์อลังการแค่ไหน มีอะไรเกิดขึ้นไหมย้ายตัวอะไรมาพี่ดู
ไม่
โอ้ย โอ้ย แล้วมันให้ฟันเบิ้ลมาสองอัน
ว่าหวังอะ
ให้ฟันเบิ้ลหนูมาสองอันเลย โคตรเท่เลยแค่นี้แหละเหมือนแบบเหมือน
โอ้
season เนี้ยมันเป็น season ที่ทำให้เบ็ดมันมี skin สวยเฉยๆเมื่อก่อนเบ็ดมันไม่มี skin ตั้งแต่นี้ เบ็ดมีสกง skin เอฟเฟกต์ออร่ากระจุยกระจายเห็นไหมจ๋าวสวยๆโอเคนะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะ